เมลิน
ค่ะ
น้ำผึ้ง พี่นี่ภูมิใจในตัวหนูมากเพราะหนูสองคนเนี่ยสามารถทำให้แขกติดและทำให้รายได้เข้าแบบมันเยอะนางเมย์
อะไรพี่
ฉันขอพูดหน่อยนะของเธอมันไม่บึ้มเท่ากับเมยลินและน้ำผึ้งเลย
หนูไม่บึ้มตรงไหนหนูเพิ่งไปฉีดมาพี่
ฮะไปฉีด
เออ
ไปฉีดแล้วไม่เห็นบึ้มเลยวะ
เอ้าหนูฉีดข้างล่างไม่ได้ฉีดข้างบน
เฮ้ ย้อยเชียร์
อืมเดี๋ยวรอก่อนเหอะเดือนหน้า
ทำไมเดือนหน้าทำไมจะไปอยู่รายการไหนกัน
จะไปทำนมดิ
ทำนม
หนึ่งพันห้าร้อยซีซี
โอ้โหนี่มึงแรงพอกระบะวีโก้เลยเนี่ย
ทำเสร็จนะจะมาฟาดหน้าพี่คนแรกเลย
ไหนๆทำทำแม่หกเต้าไปนมหมาเลย
ดีเหมือนกันจะได้มีผัวเยอะ
แค่ น้ำผึ้งจ๋า
ขา
เมื่อคืนเป็นไงบ้างคะ
เมื่อคืนไปนอนกับฝรั่งมาดิพี่
ไปนอนกับฝรั่ง
อืม
จุกไหมคะ
จุกอะไรอ่ะพี่ฝรั่งมันแคะแถมเหม็นก็เหม็นใส่ชุดออกกำลังกายมาหาอีก
ฮะ ฝรั่งแคะ
ใช่พี่
ใส่ชุดออกกำลังกาย
ซิทอัพก่อนด้วยก่อนจะขึ้นห้องอ่ะ
เอ้าแล้วไอ้ฝรั่งแคะที่หนูว่าเนี่ยเขามาคนเดียวเหรอ
ไม่ได้มาคนเดียวพี่มาสองคนมากับคนที่ชื่อเกมเกมเจมเจมอะไรสักอย่างปะ
อ๋อฝรั่งแคะที่ว่ามาคนชื่อเกม
อ๋อใช่พี่คนชื่อเกมมากันคู่ขึ้นคู่เลยเนี่ย
อ๋อเหรอ มาคู่เลยเหรอ
คู่เลย
ไอ้นู่นสิครับ ตากล้องอะไรกันเนี่ย
ตาย
ฉากเขาอยู่นู่น
พี่ฝรั่งคนเนี้ย หนูเชื่อพี่เขาใจถึงเท่าไหร่เขาก็ทุ่มแต่ถ้าไม่ตรงปกเขาไล่กลับนะเขาไม่เอาเด็ดขาด
จะต้องมีกระเช้าไหมพี่
กระเช้า รู้เยอะนะ